สวัสดีครับผมชื่อนายปฐมพงษ์ จันโทภาสครับ
สวัสดีครับผมนายวรัญญู สุภากาศ
สวัสดีครับผมชื่อนายอนุพันธ์ สุนันกาศวันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ปีนต้นมะพร้าวนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่มาใช้ในการทำนะครับ 1นะครับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับหนา2มิล 2เหล็กแผ่นรีดร้อนนะครับหนา5มิล 3น็อตขนาด6มิลนะครับ 4ลวดสลิงครับ 5กิ๊บล็อกสลิงครับ 6ครับ ที่อุด เหล็กกล่อง1นิ้วคูณนิ้วครับ 7ครับเบาะครับ 8 safety ครับ วิธีทำหรือวิธีประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับ 1. ตัดเหล็กตามขนาดที่กำหนดไว้ 2. เจาะรูตรงปลายทั้งสองข้างโดยระยะห่างกัน2เซนติเมตรโดยใช้ดอกสว่าน8มิล 3. นำเหล็กที่ตัดมาเจีย และลบคม 4. เชื่อมโครงตามที่วัดขนาดที่กำหนดไว้ 5. นำเหล็กแผ่นหนา5มิล ที่ตัดมา60เซนติเมตรมาดัดให้งอ60องศาโดยวัดเหล็กด้านซ้ายและด้านขวา ข้างละ15เซนติเมตร 6. นำเหล็กแผ่นที่ตัดเสร็จมาแล้วเชื่อมเข้ากับโครง 7. ติดตั้งสายสลิงใช้น็อตขนาด6มิลลิเมตรยึดไว้และใช้กิ๊บล็อกสลิง ล็อกสายสลิงไว้ 8. เชื่อมที่วางเท้า 9. เชื่อมเหล็กตรงท้ายโผล่ขึ้นมา5เซนติเมตรและเชื่อมติดกับเบาะ 10. ทาสี ต่อไปมาดูวิธีการทดลองและวิธีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับติดตั้งอุปกรณ์ทั้ง2ชิ้นกับต้นมะพร้าวครับ โดยปรับสายสลิงให้ได้ตามขนาดตามต้นมะพร้าวนะครับแล้วใช้กิ๊บล็อกสลิงล็อกครับ ขั้นตอนที่2นะครับสวม safety belt นะครับ แล้วใช้ safety belt ผูกกับอุปกรณ์ของเรานะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ คือขึ้นนั่งบนเบาะนะครับ แล้วใช้เท้าดันอุปกรณ์ ขึ้นนะครับ พร้อมกับใช้มือดึงอุปกรณ์ขึ้นพร้อมกันนะครับ ค่อยๆขึ้นแบบช้าๆนะครับ ครับ พอถึงยอดบนสุดก็สามารถเก็บมะพร้าวได้ครับ ครับสำหรับวิธีการลงก็คือ ใช้เท้านะครับ ค่อยๆปล่อยตัวพร้อมกับใช้มือช่วยประคองอุปกรณ์ข้างบนครับลงครับทีละนิดทีละนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ